ครับ กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกันตังทุกท่าน วันนี้ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวา เพื่อรวบรวม ได้มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอกันตังทุกท่าน ได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิต อัน สิ่งที่ดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับคณะกรรมการที่ดำเนินการ ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องประชาชนทุกท่าน ก็ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาส มาพบ กับท่านทั้งหลายในพิธีเปิด งานโครงการสัปดาห์แห่งการท่องเที่ยวของเมืองกันตัง ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งทางเทศบาลเมืองกันตัง และประชาชนชาวอำเภอกันตัง จัดขึ้น ในวันนี้ การพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองกันตัง และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ที่เชื่อมโยงฝั่งทะเลอันดามัน ระหว่างอำเภอกันตังอำเภอปะเหลียนอำเภอสิเกาเป็นนโยบายหลัก ประการหนึ่ง เพราะอำเภอ
ท่านนายกกลับจับมาแล้วนะครับ สาม
ของขวัญนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะชิ้นแรกเป็นของ
สามรางวัลครับ เมื่อกี้ผมเขย่าเรียบร้อยแล้วครับเขย่าจน หมดแล้ว
ชิ้นแรกนะคะเป็นของคุณสุภศักดิ์รักเร่งนะคะ จากกองการศึกษานะคะ หมายเลขแปดสี่สี่ค่ะ นายสุภชัยรักราวีอยู่ไหมคะ นายสุรชัยรักราวีแปดสี่สี่อยู่ไหมคะเป็นของของขวัญชิ้นนี้ได้รับการสนับสนุนจากคุณสุภศักดิ์รักเร่งนะคะจากกองการศึกษานักวิชนักบริหารการศึกษาค่ะ
อ้าวอยู่ครับอยู่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ คือของของรางวัลเราเยอะนะครับเราต้องแจกตั้งแต่ตอนต้นเลยครับขอเชิญครับ
อยู่ไหมคะคุณ สุรชัยรักราวีแปดสี่สี่นะคะ
ขอเชิญเลยครับ อ่าเชิญรับของจากท่านนายกเลยครับ ต้องรีบ
หางบัตรนะคะแปดสี่สี่นะคะ
โอเค
แปดสี่สี่ถูกต้องนะคะ หาชิ้นต่อไปนะคะ หมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะ ชุมชนป่าไม้ค่ะ นางหยุงลีลาพันธ์สิทธิค่ะ ได้รับการสนับสนุนนะคะจากคุณสุมาลีกุลพิมพ์ไทยศึกษานิเทศกองการศึกษาเทศบาลเมืองกันตังเป็นผ้านวมนะคะ
ครับก็
อยู่ไหมคะคุณนางหยุงลีลาพันธ์พิสิทธินะคะชุมชนป่าไม้อยู่ไหมคะพี่เชือน
นับหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
เอารีบมาเลยครับอยู่อยู่ครับอยู่
เอามาแล้วนะคะ
ครับก็เป็นของรางวัลนะครับจาก เจ้าหน้าที่พนักงานของเทศบาลนะครับร่วมกับคณะผู้บริหาร
ค่ะได้รับการสนับสนุนจากคุณสุมาลีกุลพิมพ์ไทยนะคะ
ครับ
ชิ้นต่อไปนะคะสี่สามสามค่ะ ป้าใจมันธนาสุวรรณนะคะอยู่ไหมคะป้าใจมันธนาสุวรรณ สี่สามสามค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากคุณวรรณะเปียศรีนะคะพนักงานหัวหน้าพนักงานรายได้กองคลังเทศบาลเมืองกันตังค่ะ
ใช่ครับ รับรางวัลเสร็จแล้วอย่ากลับบ้านนะครับยังอยู่กับพวกเรานะ
สี่สามสามนะคะขอดูหางบัตรด้วยนะคะ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะสี่สามสามนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณนายกเทศมนตรีเมืองกันตังนะคะ
ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ท่านที่ได้รับรางวัลไปแล้วก็อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ ก็ได้ได้หลวมสนุกพอเราโยมยิ่งมีรางวัลยิ่งมากมายที่จะมาหลวมสนุกอ่า ให้กับพ่อแม่พี่น้อง คิดว่ารางวัลทั้งหมดก็คิดเป็นมา ร้อยกว่าชิ้นครับต้องร้อยชิ้นนะครับ รางวัลปีนี้ เรามีรางวัลที่หนึ่งที่จะจับกันนะครับ ก็มีตู้เย็น หกจุดแปด คิวแล้วก็มีทีวีแล้วก็มีของหลากหลายที่ว่าออกไปอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะ มีการจับกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพร้อมกันกับพ่อแม่พี่น้องเรารวมกันลำวงย้อนยุคด้วยนะครับกับ
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนางครบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายบอกไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมาดันเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเป็นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยามสนามสงครามกับสนามโลกีเลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโล กี ลูกผู้ชายตายไม่ค่อยเลือกที่ฝากจุดนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายเกาะไกปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดับเล่นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยามสนามสงครามกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจุกนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
ไปสิ
ครับขอเชิญครับนายกบอกว่าเขา เปิดเรื่องให้มันสนุกสนาน
เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษา ใจเศร้า สาริการอควรมาเบาๆสาริการอควรมาเบาๆที่ต้นกระเดาที่เฝ้ายืนมอง คนเลยพรรษา ลมบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำเออคลองเออเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเที่ยว
ข้าประจำขึ้นแล้ว จะอยู่กันหน้าเวทีแล้ว
เดียวมองเห็นตาต้นเดี ยวเดียวหาแต่นา เดือนเจ็ดเจ้าไม่มาจะเข้าพรรษา ใจเท่า สาริการ้องคนมาเบาๆสาริการ้องคนมาเบาๆที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืนมอง เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ ผ่านพ้นเลยพรรษา
กลางกลางก็แล้วกัน ข้าวข้าวอยู่เมืองตะวันข้านั้นได้ละที่ไม่เกี่ยวข้อง รักกันตังละไม่ เสียงนายก ที่ออกดูนกหัวใจ พอ พี่เป็นคนจริงไม่เปลี่ยนเพียงผู้ กลับมาหาน้องที่น้องก็ทอดก็มา พี่อยู่กรุงเทพพี่อยู่เมืองตรัง อยากรับฟังผู้คนเขาพูดกัน
ยังเราเบิร์กเราเบิร์กกันขึ้นมาเราคุยกัน
เรา